สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสกสิสวมาส่วนทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าค่ะ แม่โทมัสเป็นแม่บ้านนะคะ อาชีพ Hausfrau แม่โทมัสกะสิมีแต่เฮ็ดกับข้าวนี่ค่ะ ดูแลสามีนะคะ ดูให้ลูกกิน แม่โทมัสกะสิมีหน้าที่เฮ็ดกับข้าวเพราะว่าแม่โทมัสบ่ได้ไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะคะ แม่โทมัสเป็นเป็นแม่บ้านค่ะ นะคะ เพราะว่าพ่อโทมัสเขาอายุแปด แปดสิบเอ็ดปีค่ะนะคะ เขาก็เป็นคนผู้เฒ่าผู้หนึ่งนะคะ แม่โทมัสก็บ่สามารถที่ว่าสิออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านได้ค่ะ ถ้าแม่โทมัสออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะคะ แม่โทมัสก็พ่อโทแม่โทมัสก็ต้องเฮ็ดงานเต็มนะคะแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมง เขาเอิ้นว่าเต็มนะคะ แม่โทมัสก็ต้องอ่านเสียภาษีนะคะจ่ายภาษี แล้วแม่โทมัสก็ แบบว่า พ่อโทมัสเขาก็บ่อยากให้แม่โทมัสไปเฮ็ดงานนะคะ เพราะว่าเขาต้องมานั่งอยู่บ้านคนเดียว อายุแปดแปดสิบแล้วแปดสิบเอ็ดแล้ว เขาก็ต้องการให้แม่โทมัสอยู่บ้านพาไปย่างเล่นไปกินกาแฟนะคะช่วงช่วงเวลาก่อนโควิดแม่โทมัสก็สิเป็นจังซี่นะคะ ไปไปย่างเล่นไปมื้อนี้ไปเมืองนั้นเมืองนี้ไปกินกาแฟไปกินอาหารจังซี่นะคะ ช่วงโควิดแม่โทมัสก็สิอยู่บ้านก็สิจังซี่นะคะ ทุกคนถ้าแม่โทมัสไปเฮ็ดงาน job สี่ร้อยเหรียญเนี่ยแม่โทมัสไปเฮ็ดงานอ่า อาทิตย์หนึ่งแม่โทมัสก็สิไปสองมื้อจังซี่นะมันก็สิบ่คุ้มค่าน้ำมันรถนะคะหักค่าน้ำมันรถหักค่าเสียเวลาแม่โทมัสตีแล้วเจ้ากันค่ะบ่คุ้มแม่โทมัสก็เลยบ่เฮ็ดนะคะ แม่โทมัสคิดว่าอยู่บ้านแบบว่าประหยัด นะ กินอยู่ประหยัดแน่ก็สิพออยู่ได้พอโทมัสว่าจั่งซั้น ก็ ต้องดูแลสามีไปค่ะเฮ็ดกับข้าวแบบนี้ค่ะเหมือนทุกคนเห็นนะคะ นะคะโอเคนะคะ แม่โทมัสก็สิวันนี้แม่โทมัสสิมาเฮ็ด อีหยังล่ะ มีปลานะคะปลาลัก ปลาแซลมอนนะคะ แม่โทมัสก็สิเฮ็ดให้ลูกชายชิ้นหนึ่งพ่อโทมัสชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วแม่โทมัสก็สิมี อีหยังนี่ลูกเขาเอิ้น
Rosenkohl.
Rosenkohl แม่โทมัสก็ลืมนะคะช่วงนี้หัวสมองแม่โทมัสก็บ่ดี แม่โทมัสแบบซื้อมาแบบแช่แข็งนะคะ แบบบ่ได้สดๆ คนที่นี่สิกินอาหารแบบแช่แข็งค่ะ อ่าแม่โทมัสก็สิเอามาแบ่งต้มนะคะ ลงในหม้อนี่ค่ะ ต้มแล้วแม่ก็สิเป็นผักนะคะ เนี่ยแม่โทมัสก็สิต้มไว้แล้วแม่โทมัสก็สิใส่เกลือ เนี่ยค่ะ ใส่เกลือนะคะทุกคน นิดหน่อย แม่โทมัสก็สิปิดฝาไว้นะคะ แล้วแม่โทมัสก็สิมาเฮ็ดมาเฮ็ดมันฝรั่งต้มอยู่หม้อนี่ค่ะนี่มันฝรั่งโทมัสมื้อนี้แม่สิเฮ็ดแม่โทมัสสิเฮ็ดแบบมันฝรั่งบดนะคะ แม่โทมัสบ่ได้เฮ็ดแบบ มือซาดคาโตฟแม่สิเฮ็ดแบบ Kartoffeln บดนะคะ แบบคนเยอรมันเขากิน โอเคนะคะ แม่โทมัสเฮ็ดก่อนเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าวิธีจัดจานแม่โทมัสสิเฮ็ดออกมาเป็นจังไดนะคะ อาหารเยอรมัน อย่างอื่นแม่โทมัสกะฝากกดติดตาม Phannee แม่โทมัส Family ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเดี๋ยวแม่โทมัสสิเข้าไปเบิ่งให้ทุกคนค่ะ กด subscribe ให้นะคะ เป็นหมู่กันแบบยาวๆถ้าบางอย่างแม่โทมัสเขาไปสายอย่าว่าแม่โทมัสเด้อค่ะ แม่โทมัสเฮาบ่อยากให้เฮารู้จักกันนะคะ เพราะว่า YouTube เขาแต่เฮาไปไว้นี่ YouTube เขาสิตรวจสอบ เขาสิหมายถึงว่าเฮาแลกแลกแลกคับกันนะคะ แลก subscribe กันนะคะเฮาต้องเข้าใจตรงนี้ อาจสิผู้หนึงอาจสิไปซ่าผู้หนึงอาจสิมาเร็วให้จังซี่นะเออ เฮาต้องซอยเหลือกันนะคะ ทุกคนเข้าใจโอเคค่ะ เดี๋ยวแม่โทมัสเฮ็ดแป๊บหนึ่งค่ะนะคะเฮ็ดให้พ่อโทมัสแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน ว่าแม่โทมัสเฮ็ดแล้วจัดจานสิเป็นจังใดค่ะ อาหารเยอรมันโอเคนะคะ ปอกมันฝรั่งหั่นแล้วแล้วนะแม่โทมัสก็สิมาต้มลงหม้อค่ะ เพื่อที่แม่โทมัสสิมาเฮ็ดมันฝรั่งบดนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าหน้าตามันฝรั่งบดแม่โทมัสสิเป็นจังไดถ้าแม่โตแม่โทมัสต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่โทมัสสิบดให้เบิ่งค่ะ โอเคนะคะ แม่โทมัสสิทอดปลาลักแม่โทมัสก็สิเฮ็ดคล้ายๆกับไอ้ขนมสนิทเส้นเนี่ยนะแป้งอันนี้บ่ให้สนิทไอ้ปลาลักของแม่นี่ติดติดกระทะนะคะ กระทะ อันนี้แม่โทมัสก็สิใส่เนยนิดหน่อยนะคะสำหรับทอด โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน แม่โทมัสก็ละลายแล้วนะแม่โทมัสก็สิมาทอดปลาแซลมอนนะคะ เนี่ย แม่โทมัสก็สิเฮ็ดจังซี่ค่ะ เอาปลาแซลมอนแตะแป้งแน่บ่ให้บ่ให้มันติดกระทะนะคะ ทอดแป๊บเดียวค่ะ ทุกทุกคนปลาลักนี่มันสีมันสีปลาแซลมอนนี่มันสิสุกเร็วค่ะ แม่โทมัสก็สิทอดแป๊บเดียว นี่ค่ะ แม่โทมัสมาให้แบบว่าปลาเฮาก็สิบ่ได้ติดกระทะเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ ทุกคนง่ายๆนะแล้วแม่โทมัสก็สิมีซอสราด อาหารเยอรมันนะคะ ทุกคน ลงพริกไทยนิดหน่อยเลยค่ะพริกไทย ลงพอให้มันมีกลิ่นหอมนะคะเพราะปลาลักเฮามันจะคาว แม่โทมัสก็สิลงไปนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้แม่โทมัสกะเฮ็ด Kartoffeln ต้มมันฝรั่งแล้วแล้วนะคะ ทุกคน Kartoffeln มันฝรั่งแม่โทมัสกะสิเตรียมเฮ็ดมันฝรั่งบดนะคะ แม่โทมัสกะสิเฮ็ดแบบนี้ค่ะ มันฝรั่งบดของเยอรมันนะคะขั้นตอน เนี่ยทุกคนแม่โทมัสกับบดนะคะ ใส่แบบเนี่ยค่ะมันสิมีที่กดนะคะ ทุกคน มันฝรั่งบดของเยอรมันนะคะ เขาสิกินกันจังซี่นะแม่โทมัสก็สิเติมนมลงไปค่ะ ทุกคนเนี่ย เปรี้ยวนะคะ นมงัวสด แม่โทมัสก็สิกาเอาค่ะ ปกติเฮาสิมีถ้วยตวง แต่แม่โทมัสบ่ใส่ถ้วยตวงหรอกค่ะเฮาสิอยู่ในสมองของแม่โทมัสเลยค่ะ ว่าแม่โทมัสสิใส่ประมาณใดโอเคนะคะ แม่โทมัสกะ มาใส่กดจังซี่ค่ะ นี่ค่ะบดเติมนมลงไปแล้วแม่โทมัสก็สิใส่เนยแค่นี้นะคะกับก็มีเกลือหน่อยนึงเดี๋ยวแม่โทมัสก็สิรอจัดจานนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนี่แหละค่ะ วิธีเฮ็ดมันฝรั่งบดของคนเยอรมันค่ะ แม่โทมัสก็ต้มอ่า Rotkohl แล้วแล้วนะคะรอเตรียมจัดจาน เรามันฝรั่งบดของแม่โทมัสนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่โทมัสอย่างเดียวคือแม่โทมัสกะสิมาแค่เฮ็ดน้ำซอสราดนะคะ ที่กินกับผักกินกับมันฝรั่งนะคะ เรากินกับปลาลักนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่โทมัสสิเฮ็ดซอสมองง่ายๆค่ะ แม่โทมัสซื้อสำเร็จนะคะสำหรับซอสราดผักเนี่ยค่ะ แม่โทมัสกะ สิใส่แบบนี้นะคะ ของคนอร์ค่ะ นะง่ายๆโอเคค่ะ กะเนี่ยนะคะแกะแล้วแม่โทมัสก็สิมาเทนะคะ อันนี้แม่โทมัสบ่ได้ตีตีกับนมนะคะ ตีอันนี้กับนมค่ะ แกะกาเอานะคะ แม่โทมัสก็สิบ่ได้ตวงใจอีหยังหรอกค่ะมันสิอยู่ในสมองแม่โทมัสเลยค่ะ แค่สองจานโอเคนะคะ มันอันนี้ไปแม่โทมัสก็สิเติมนมนะคะ เติมนมลงไปหน่อยนึงแม่โทมัสก็สิคนอันนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะแล้วเท่ากับไปจัดใส่จานนะคะ จานนะคะปลาลักแม่โทมัสปลาแซลมอนแม่โทมัสก็สิว่างลงไปจังซี่นะคะข้างๆจาน เหมือนเฮ็ดคล้ายๆกับเฮาไปนั่งกินร้านอาหารนะคะคิดว่าเฮาไปกินร้านอาหารกันค่ะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสก็สิเอาผักลง เนี่ยค่ะ มันฝรั่งบดนะคะ แม่โทมัสก็สิเอามาใส่จานนะ ใส่จานข้างๆเนี่ยทุกคน ซอสราดของเฮานะคะทุกทุกคนที่เฮาสิมากินกับปลาแซลมอนกินมันฝรั่งบดเนี่ยค่ะกับผัก อันมันสิคล้ายๆกับมายองเนสบ่แม่นนะคะมันสิมาสำเร็จนะคะของคนอรสชาติสิมันๆกลมกล่อมเข้มมันกลมกล่อมนะคะโอเคแม่โทมัสก็สิเอามาราดลงเนี่ยค่ะทุกคน หลักของแม่โทมัสก็แล้วแล้วนะคะมันก็สิเป็นจังซี่ค่ะแล้วแม่โทมัสก็สิแต่งสีสันให้มันน่ากินนะคะทุกคน นิดหน่อยค่ะ นะคะแต่งให้มันคือร้านอาหารนะคะเหมือนเฮาไปนั่งนำร้านอาหารเลยนะคะ นะคะแม่โทมัสบ่มีหยังหลายแม่โทมัสก็ เฮ็ดได้แค่นี้ค่ะ ตอนนี้แม่โทมัสเฮ็ด ปลาแล้วแล้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นจังไดมั่งคะทุกคนหน้าตาอาหารของแม่โทมัสน่ากินไหมคะ อาหาร ของเยอรมันนะคะ ปลาแซลมอนกินกับมันฝรั่งบดแล้วก็ Rotkohl แล้วก็มีซอสนะคะซอสราดนะคะทุกคนแม่โทมัสเฮ็ดเองค่ะทุกคนบ่ต้องไปร้านอาหารนะคะถ้าไปร้านอาหารตอนนี้เขาก็ยังบ่เปิดค่ะ นะก็บ่สามารถสิไปนั่งกินร้านอาหารได้ค่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดอาหารกินเองนะคะแม่โทมัสก็ต้องเฮ็ดกินเองค่ะ ให้ลูกให้สามีกินนะคะมันคือหน้าที่ของเฮา โอเคนะคะทุกคนแม่โทมัสฝากติดตาม Phannee แม่โทมัส Family ค่ะ นะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแม่โทมัสขอบคุณนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กด กดไลค์ให้แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่โทมัสแล้วก็เบิ่งแม่โทมัสขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสกะสิเข้าไปเบิ่งคือกันค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ